สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำปลานิลทรงเครื่อง นี่ ปลานิลสองตัวล้างหั่นชิ้นนะคะ เสร็จแล้วก็ โขลกเครื่อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงแล้วก็ กระเทียมนะคะ โขลกพอหยาบ เสร็จแล้วก็เอามา คลุกเคล้า แล้วเราก็จะเอาไป นึ่งนะคะ เมนูนี้คืออร่อยมาก เราจะใส่ พอใส่เครื่องไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะปรุงรสค่ะ ใส่น้ำปลาร้าไปนิดนึง ซีอิ๊วขาว ซอสหอย น้ำปลา แล้วก็ผงนัว ใส่ผงนัวไปนิดนึง เสร็จแล้วก็คน คนให้เข้ากันเลย เมนูนี้ใส่ผักไปด้วย อารมณ์คล้ายๆอ่อมปลาแล้วก็หมกนะคะ ผสมกัน คล้ายๆเป็นแบบนั้น อ่า พอเครื่องเข้ากัน เรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่ผัก นี่ ผักก็จะเป็น ผักชี ผักชีลาว ใบแมงลัก ต้นหอม แล้วก็ ผักกาดขาวนะคะ ใส่ไปเลย แล้วเราก็คนให้เข้ากัน เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปใส่ซึ้งนึ่งกันเลยค่ะ ประมาณ ยี่สิบ ถึง ครึ่งชั่วโมงนะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็ปิดฝาค่ะ เรียบร้อยค่ะ ปลานิล สมุนไพร